ดวารตะเยนะกตังสับบังอปราทังขมตุโนพันเต ภูริทัตตะมหาเทเรปมาเนนะ ดวารตะเยนะกตังสับบังอปราทังขมตุโนพันเต ภูริทัตตะมหาเทเรปมาเนนะ ดวารตะเยนะกตังสับบังอปราทังขมตุโนพันเต กราบ เราได้กราบได้คารวะ กุฏิหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ญาติโยมทั้งหลายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต สมัยก่อนชื่อของคนก็จะ สั้นๆฟั่นมั่นหลุยชอบอย่างเงี้ย คำว่าภูริทัตโตหลายท่านอาจจะเอ๊ะสงสัยว่าแปลว่าอะไรอาตมาจะแปลให้ฟังนะ ภูริทัตโต ภูริแปลว่าปัญญา ดุจแผ่นดินทัตโตแปลว่าผู้ให้ ผู้ให้ปัญญาประดุจแผ่นดินแผ่นดินทั้งหมดนะทั้งโลก ให้ปัญญาประดุจแผ่นดินคือภูริทัตโตนี่คือฉายาหลวงปู่มั่นแล้วก็ไปพ้อง ในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าสิบชาติสุดท้ายพระภูริทัตนั่นแหละคือผู้ให้ปัญญา ฉายาของท่านจึงเป็น คำว่าผู้ให้ปัญญาประดุจแผ่นดิน ญาติโยมทั้งหลายยังไม่เพียงพอเท่านั้น เราดูธรรมะใหญ่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแล้วเราจะไปดูกุฏิหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะตามมาทางนี้เลยนะ นิมนต์ครับหลวงพ่อครับอ่าเราไปดูกันนะ นี่เราเดินตามทางนี้มา ชมธรรมชาติอันสวยงาม ร่มรื่นชื่นใจกัน โอ้นี่รายนามต่างๆของพระเถระดูสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะ รายนามพระภิกษุสามเณรที่จำพรรษาร่วมกับหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ ที่วัดป่า บ้านหนองผือนี่แหละแต่เขาเปลี่ยนเป็นภูริทัตตธีราวาส ตั้งแต่สองสี่แปดแปดนะถึงสองสี่เก้าสองนะ ถ้าสองสี่แปดแปดถึงสองสี่เก้าสองก็จะห้าปีแต่ตรงโน้นเขียนสองสี่เก้าเจ็ดนะ ทั้งที่มีชีวิตอยู่และมรณภาพแล้วนะ ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ ที่พอที่จะกล่าวได้ก็คือสามสิบสามท่านก็เริ่มตั้งแต่ ท่านพระแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนท่านพระอาจารย์ ทองอยู่ท่านพระอาจารย์บรรอุตโมท่านพระอาจารย์ทองคำ ยาโนภาโสพระอาจารย์เนตรกันตะสีโล พระอาจารย์แตงอ่อนกัลยาธรรมกัลยาณธรรมโมพระอาจารย์อารามสุสิคิโตพระอาจารย์คำพองติโสพระอาจารย์ล่าเหมปโตพระอาจารย์เนียมโชติโกพระอาจารย์พลนะพระอาจารย์พวงสุขินทริโยพระอาจารย์สอสุมังคโลพระอาจารย์จวนกุลเชษโถพระอาจารย์อุ่นชาคโร แล้วก็พระอาจารย์มนูพระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโรพระอาจารย์จันโสมกิติกาโรพระอาจารย์คำดีประภาโส พระอาจารย์ศรีมหาวีโรพระอาจารย์เดิน พระอาจารย์เคนนะ พระอาจารย์ศรีหาพระอาจารย์แดงพระอาจารย์กันหา พระอาจารย์สังวานพระอาจารย์ทองพูนพระอาจารย์บัวนะ แล้วก็หลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโต สามเณรดวงสามเณรเกษมสามเณรอัมพลสามเณรศรี น่าจะมีมากกว่านี้นะญาติโยมทั้งหลายแต่ว่าก็มีบางส่วนที่นำรายชื่อมาได้ที่จริง ตามตำรับตำราแล้วก็จะมีครูบาอาจารย์ ที่มาร่วมจำพรรษากับท่านพระอาจารย์มั่นมากกว่านี้อีกนะ เพราะว่าตามต่างๆก็จะมีกุฏิครูบาอาจารย์อยู่ในหลายจุดทีเดียวนะเรามาดูกุฏิพระแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน อันนี้เป็นทางเดินนี่กุฏิท่านพระอาจารย์มั่น ด้านโน้นกุฏิพระอาจารย์วันแต่ตรงนี้กุฏิหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เรามาดูว่าพระที่ท่านได้บรรลุมรรคผลจนเป็นพระอรหันต์ท่านอยู่กุฏิโตขนาดไหนนะ เรามาดูกันทุกวันนี้ดูกุฏิตึกบ้างกุฏิใหญ่ๆบ้าง ก็ไม่เห็นได้เป็นอะไรเลยนะแต่ท่านอยู่ยังไงท่านถึงได้เป็นพระอริยะ ได้เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและก็สามารถเอาชนะห้วงกิเลสที่ท่วมทับจิตใจของท่านได้ เราก็เดินไปตามทางนี้แหละ เราจำลองก็แล้วกันว่าสมัยหลวงปู่มั่น ก็จะป่าทึบกว่านี้นะ อันนี้ก็เป็นกุฏิหลังหนึ่งเช่นเดียวกัน นี่น่าจะนานแล้วเหมือนกันนะหลังนี้ก็น่าจะนานแล้วเหมือนกันแต่ไม่ได้เขียนบอกไว้ว่าเป็นกุฏิของท่านรูปใด อันนี้เป็นโรงน้ำร้อนนี่น่าจะเป็นสร้างใหม่นะโรงน้ำร้อนนี่จะสร้างใหม่ ทางเดินดินนี่แหละเราเดินเข้ามา อ่าเรามามาดูกุฏิหลังนี้ เป็นที่อันเป็นมหามงคล กุฏิพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ซึ่งองค์หลวงตาก็เคยมาดูกุฏิท่านแล้วนะในภาพเคยมีแล้ว นี่แหละคือกุฏิพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน มีภาพหลวงตาติดอยู่ นี่กุฏิหลังนี้ ญาติโยมทั้งหลาย ก็ได้ว่าเป็นมหามงคลที่แป้นไม้ก็เล็กๆนะ น่าจะมีการยกพื้นขึ้นไป เดิมจริงๆน่าจะเตี้ยกว่านี้นะดูการต่อเพื่อรักษา แต่ทรงนี้แหละนะทรงนี้แหละแน่นอนทีเดียวกราบกุฏิพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตา นี่เป็นที่พระอรหันต์อยู่ญาติโยมทั้งหลาย ที่พระอรหันต์อยู่ก็เป็นเจดียสถานอันหนึ่งนะถือว่าเป็นเจดีย์ ที่พระพุทธเจ้าเคยอยู่ก็ถือว่าเป็นเจดีย์อันหนึ่ง อันนี้กุฏิของครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติก็ถือว่า เป็นเจดีย์อันหนึ่งเช่นเดียวกันเป็นมงคลสถาน นี่คือกุฏิองค์พระแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ก็ไม่ไม้ขนาดนี้นะ มีการดูแลรักษาอย่างดีทีเดียวนะ นี่พระอรหันต์ท่านอยู่ได้มรรคได้ผลได้พระนิพพาน ได้บรรลุธรรมวิเศษนะ ท่านอยู่กันแบบนี้ ท่านไม่ได้ไปหลงละเลงในราบสาเข้าเขานี่คือกุฏิหลวงตา วันนี้เราได้ไป ชมวัดป่า บ้านหนองผือหรือว่าปัจจุบันเรียกว่าวัดป่าภูริทัตธีราวาส ได้ ได้ชมสิ่งต่างๆที่อยู่หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ก็ล้วนเป็นมหามงคลอย่างสูงชีวิตศาสตร์สองพัน
สี่ร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็มีพิธีพระมีพิธีถวายเพลิงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม แน่นอนทีเดียวในวันนั้นที่ตามรอยมาถึงวันนี้ก็เพราะว่าหลวงปู่ลีกุศลธโร พระอริยเจ้าแห่งภูผาแดง ท่านได้บวชในงาน เผาศพ งานจูดศพหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หรือว่างานถวายเพลิง ภูริทัตตสรีระหลวงปู่มั่นที่วัดป่าสุทธาวาส และเมื่อหลวงปู่ลีได้บวชที่นั่นแล้วก็เลยย้อนกลับมาที่นี่เพื่อตามหาหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนและได้ออกประพฤติปฏิบัติธุดงค์ตามป่าดงพงไพร แล้วก็ย้อนไปบรรยากาศสมัยก่อนที่เดินด้วยเท้า และพระสมัยก่อนถ้าไม่ใช่ครูบาอาจารย์ ใหญ่ๆจริงๆจะไม่มีรองเท้านาฬิกาก็ไม่มี ท่านก็เดินเท้าเปล่าของท่านคิดดูว่าฝุ่นมันจะมากแค่ไหน และป่าดงพงไพรที่มาอยู่ในสถานที่นี้ บ้านหนองผือนี่อยู่กลางหุบเขานะ นี่มาเรามานี่หุบเขาล้อมรอบด้วยหุบเขา ฉะนั้นพระกรรมฐานสมัยก่อนจะอยู่สุดบ้านอยู่สุดทางไปต่อที่ไหนไม่ได้แล้วก็ถือว่าไกลทีเดียว อันนี้แหละคือสิ่งที่เราได้มาเห็นความดีความงามของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนและหลวงหลวงปู่ลีกุศลธโร ซึ่งเราตามรอยท่านมานี่คือสิ่งที่เป็นมหามงคลได้มาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้ขอเจริญพร